น้องมาวินนะคะหก หนึ่ง เก้าสิบเจ็ด
หนึ่งศูนย์
สามสิบสี่
หนึ่งสามแปดครับ
สอง
หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ห้าสิบ
หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
แปด
หนึ่งเก้าแปดครับ
ตอบครับ
หนึ่งเก้าแปดครับ
ถูกต้องครับหก เก้าสิบสี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
แปด
หนึ่งศูนย์แปดครับ
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ห้าสิบ
หนึ่งห้าเก้าครับ
ยี่สิบสาม
หนึ่งแปดสองครับ
เจ็ด
หนึ่งแปดเก้าครับ
ตอบครับ
หนึ่งแปดเก้าครับ
ถูกต้องครับเก้า สิบแปด
สองเจ็ดครับ
ห้าสิบ
เจ็ดเจ็ดครับ
ลดสาม
เจ็ดสี่ครับ
สี่
เจ็ดแปดครับ
ลดยี่สิบหก
ห้าสองครับ
เจ็ด
ห้าเก้าครับ
ตอบครับ
ห้าเก้าครับ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ